สำหรับคลิปนี้มาดาม ขอเป็น สื่อกลางแทนใจของลูกหลายๆคนเนื่องในวันแม่ที่กำลังสิมาถึงเนาะจ้ะสำหรับคำว่าแม่นี่ คงบ่มีไผที่บ่รู้จักคำคำนี้และก็เป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้ง ต่อจิตใจของคนที่เป็นลูกเนาะจ้ะ ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย เราก็ เอิ้นคำว่าแม่เป็นคำแรกแม่นบ่จ้ะพี่น้อง แล้วแม่คือคนที่คอยทำคอยอยู่เคียงข้างเราตลอดมาบ่ว่าเราสิ เฮ็ดหยังก็ช่างเนาะจ้ะ เฮ็ดทั้งเรื่องดีเรื่องบ่ดีแม่ก็สิคอยอยู่เคียงข้างเราตลอดมาเพิ่นสิคอยให้กำลังใจเราตลอดทั้งยามทุกข์และก็ยามสุขเออ แต่ว่าก็มีลูกบางคน ที่ว่าเคยพลาด ทำเรื่องที่ผิดพลาดในชีวิตและก็เฮ็ดให้แม่ของเรานี่เสียใจทุกข์ใจอืม แล้วก็โตของมาดามเองก็เคยคือกันนะจ๊ะพี่น้อง เคยเฮ็ดให้แม่เสียใจเฮ็ดให้แม่ ต้องเสียน้ำตาคือกัน แต่ว่าในจุดนั้นตอนนั้นเนี่ย มาดามเองเนี่ย ยังคิดบ่เป็นนะจ๊ะยังเป็นคนที่แบบว่า เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ ยัง ยังบ่บ่บ่คิดคิดถึงจุดจุดนั้นเนาะจ๊ะ เออพอระยะเวลาผ่านมาเนี่ยมันก็เลยเฮ็ดให้มาดามเนี่ยได้เรียนรู้อิหยังมากมายเกี่ยวกับชีวิต ว่าชีวิตของมาดามเนี่ย โชคดีขนาดใดแล้วที่ยังมีแม่อืม ถึงแม้ว่า แม่ของมาดามเนี่ยสิ บ่ได้ร่ำรวยหรือว่าอาจสิบ่ได้ เฮ็ดให้ชีวิตของมาดามเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอย่างกับชีวิตของลูกคนอื่นๆอืม มาดามก็บ่เคยคิดที่จะน้อยใจหรือว่าติติงแม่ตัวเองเลยมาดามเองเนี่ยต้องขอขอบคุณแม่ของมาดามที่เฮ็ดให้มาดามได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ แล้วก็ จนถึงมื้อนี้ ที่มาดามมีทุกๆมีทุกๆอย่างในทุกมื้อนี้ก็เพราะแม่ของมาดามอืม แล้วก็มาดามก็เลยได้แต่งกลอน ให้แม่มาดามก็ได้แต่งไว้ตั้งนานแล้วล่ะจ้ะพี่น้องมาดามก็อยากแต่งให้กับลูกทุกๆคนที่เคยผิดพลาดเคยทำให้แม่ให้พ่อเสียใจ มาดามขอมอบกลอนนี้ให้กับลูกเพื่อสิได้บางทีอาจจะได้เกิดสติปัญญา ที่เคยทำพลาดพลั้งไปหรือว่ากำลังคิดสิทำอิหยังที่ บ่ดีขอให้คิดถึงจิตใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เพราะว่าถ้าเราได้ เฮ็ดลงไปแล้ว มันสิต้องเฮ็ดให้พ่อแม่ของเราทุกข์ใจเป็นอย่างแน่นอน ก็มารับชมรับฟัง ก่อนที่มาดามแต่งกันเลยนะจ๊ะ โอ้ทว่าหาสิ่งไหนมาเปรียบเทียบคุณแม่ ช่างยากแท้สิ่งอื่นใดเสมอเหมือน พระคุณแม่สุดประเสริฐคอยย้ำเตือน ไม่แช่เชือนในใจลูกผูกพันเอ่ย ให้กำเนิดก่อเกิดกายชีวายจิต หมดชีวิตยากทดแทนไม่สิ้นสูญ เกิดและตายกี่ภพชาติสุดอาดูร ขอเทิดทูนพระคุณแม่ยากแท้สุดบรรยาย ตั้งแต่เล็กคอยเลี้ยงดูสู้ฟูมฟัก ทั้งความรักความห่วงใยไม่หนีหาย ยามป่วยไข้แม่นี้สู้ยอมพลีกาย ทั้งลูกหญิงลูกชายเสมอกัน อันความรักของแม่นี้ไม่มีหมด ทั้งหยาดเหงื่อน้ำนมหยดแม่สรรหา เพียงได้เห็นลูกอยู่กินดีเปรมปรีดา ไม่เคยหวังให้ลูกยาคืนแทนคุณ ทั้งหยดเหงื่อหมื่นพันกี่ล้านหยด ทั้งอาหารหวานข้าวสดแม่สรรหา ทำเพื่อลูกทำได้ไม่เลือกวันเวลา เพียงได้เห็น ดวงแก้วตาของแม่นี้สุขีพอ ลูกต้องการสิ่งใดแม่หาให้ ทุกเพียงใดแม่เก็บไว้ไม่ให้เห็น เหนื่อยและยากแสนลำบากสุดลำเค็ญ ไม่ว่างเว้นขอทำเพื่อลูกสุขใจพอ อันความผิดใหญ่น้อยแม่ไม่คิด เจ้าเคยทำความผิดสักเพียงไหน แม่คนนี้ก็ยังคอยและพร้อมให้อภัย ขอเพียงลูกของแม่นี้ยอมกลับใจเป็นคนดี ข้าวกี่คำน้ำกี่แก้วที่แม่ป้อน ที่คอยสั่งและสอนไม่หนีหาย บางครั้งลูกอาจจะว่าแม่วุ่นวาย เพียงอยากให้ลูกหญิงชายได้เป็นคน เมื่อเติบใหญ่ก็ส่งเสียเรียนหนังสือ เพื่อฝึกปรือให้ลูกน้อยได้อ่านเขียน เฝ้าอบรมสั่งสอนนอกชั้นเรียน ทั้งภาคเพียรคอยกล่อมเกลาเฝ้าเลี้ยงดู คราเติบโตเป็นผู้ใหญ่และเรียนจบ หวังแค่เพียงให้ลูกพบทางสุขสี มีครอบครัวสงบสุขทุกข์ไม่มี คอยยินดีเมื่อลูกสุขแม่สุขใจ ยามเมื่อเจ้าเจ็บไข้และได้ป่วย หมอคนแรกคอยเฝ้าช่วยดูแลและรักษา มดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมที่ลูกยา รักยิ่งกว่าดวงแก้วตาของแม่เอง ครั้นเมื่อลูกมีทุกข์แม่ทุกข์กว่า ทุกข์ทั้งใจและกายาไม่ถอดถอน คิดถึงลูกคอยห่วงหาเฝ้าอาวรณ์ ขอลูกพึงสังวรคุณแม่เรา ทนทำงานเหนื่อยยากลำบากจิต เพียงแค่คิดให้ลูกยาสุขเกษม อดหรืออิ่มสุขทุกข์บ้างแม่ปรีเปรม ขอเพียงลูกสุขเกษมสำราญพอ ครั้นเมื่อคราวลูกนี้ทำแม่เจ็บ ไม่เคยเก็บเอามาตึกสำนึกหนอ ขอเพียงให้ตนนั้นได้สุขใจก็เป็นพอ แต่น้ำตาแม่นั้นหนอค้างตกใน ทำสิ่งใดไม่เคยคิดถึงใจแม่ ไม่เคยแคร์ความรู้สึกซ้ำเมินเฉย ไม่เคยคิดไม่เคยรู้ซ้ำทำบาปนานล่วงเลย ยังไม่เคยได้สำนึกถึงบาปกรรม เคยด่าว่าทุบตียิ่งบาปหนัก ไม่เคยหยุดและหย่อนพัก ทำเสื่อมเสีย ทำให้แม่มีแต่ทุกข์ไม่มีสุขกายอ่อนเพลีย ทำแต่เรื่องเสียเสียลูกนี้ไม่ดีเลย มาบัดนี้ลูกคนนี้กราบขอโทษ ขอคุณแม่ ได้โปรดยกโทษอโหสิให้ อันความชั่วบาปกรรมนี้ที่ทำพลาดพลั้งไป เพราะเพียงเพราะลูกนั้นไซร้รู้เท่าไม่ถึงการ ลูกคนนี้ขอชดใช้ไม่หลีกหนี บาปกรรมใดที่เคยทำมานาน นับหลายปี ลูกยินดีขอน้อมรับผลกรรมเอง มาวันนี้ลูกรู้ซึ้งถึงกรรมบาป ลูกรับทราบถึงผลกรรมที่ย้อนหวน ลูกจะเอาผลกรรมนี้คอยย้ำเตือน ไม่ลืมเลือนขอตั้งใจนำทำกรรมดี ถึงแม้ว่าลูกคนนี้ไม่มีเงินทองมากองให้ ลูกขอทำกรรมดีชดใช้คงไม่สาย ลูกจะรักดูแลแม่จนชีวาวาย เลี้ยงใจกายของแม่นี้สุขีเทิน นี่แหละจ้ะพี่น้องก็เป็นกลอน ที่มาดามแต่งเอง ตั้งแต่นานแหละตั้งแต่ที่มาดามยังทำงานอยู่งานโรงงานนะจ๊ะ แต่งไว้เพื่อสักวันหนึ่งมาดามสิได้ มอบกลอนนี้ให้กับแม่อีกหลายๆคนบนโลกใบนี้แล้วก็มอบให้กับลูกหลายๆคนบนโลกใบนี้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายนะจ๊ะพี่น้องมาดามก็แค่ว่าอยากเก็บความรู้สึกไอ้ของวันแม่นะจ๊ะบ่ว่าสิเป็นวันใดก็ช่างเนาะคำคำว่าลูกหรือคำว่าแม่นี่ก็ยังแยกออกจากกันบ่ได้อืมในขณะที่หลายๆคนอาจสิบ่มีโอกาสอืมได้อยู่กับแม่หรือว่าบ่ได้มอบความสุขให้กับแม่เนาะมันก็บ่สามารถที่จะย้อนเวลาหรือหวนกลับคืนไปได้แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ตอนนี้ก็ยังถือว่ามีโอกาสที่ดีเนาะจ๊ะที่ยังได้อยู่กับแม่อืมแต่ว่าในยุคนี้ก็คือเป็นยุคของช่วงโควิดเนาะจ๊ะไผหลายๆคนก็รู้ดีว่ามันก็ยากต่อการที่จะมาดูแลหรือมาเยี่ยมเยือนพ่อแม่เฮาแต่เฮาก็ทำหน้าที่เป็นลูกให้ดีที่สุดเนาะจ๊ะทำให้เพิ่นสบายใจแค่นี้เฮาก็ถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณของพ่อแม่เฮาได้ดีเยี่ยมที่สุดแล้วเนาะจ๊ะแต่ว่าสำหรับไผที่ยังอยู่กับพ่อแม่อยู่กับเพิ่นเนาะจ๊ะอยู่บ้านเดียวกันหรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้ใกล้เคียงกันกับพ่อแม่เฮาเนาะจ๊ะก็ขอให้ใช้โอกาสให้ใช้เวลาที่เหลือตอบแทนบุญคุณเพิ่นเนาะจ๊ะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เฮาจะทำได้เท่าที่ลูกคนหนึ่งคนนี้จะทำได้ตัวมาดามเองก็คือกันเนาะทุกมื้อนี้มาดามถือว่าโชคดีเนาะจ๊ะที่ยังได้มีชีวิตมีลมหายใจได้อยู่กับพ่อกับแม่ถึงแม้ว่าพ่อกับแม่ของมาดามสิเลิกกันแล้วก็ก็ตามเนาะจ๊ะแต่มาดามก็ทำให้ดีทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วเนาะจ๊ะอืมขอตอบแทนบุญคุณแม่ให้จนถึงลมหายใจสุดท้ายถึงแม้ว่าลูกคนนี้สิบ่มีเงินมีทองอืมอาจสิบ่ได้เฮ็ดให้ชีวิตของแม่อยู่ดีสุขสบายคือจั่งพ่อแม่คนอื่นเนาะจ๊ะมาดามก็เฮ็ดได้เพียงเท่านี้แหละเนาะอืมถือว่ามาดามเฮ็ดดีที่สุดแล้วสำหรับไผหลายๆคนก็ขอให้ได้ใช้เวลาที่เหลือนะจ๊ะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ให้ดีที่สุดสำหรับคลิปนี้มาดามก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า